เฮ้ย เฮ้ย มาเองนะมาเองนะ เบิร์นเบิร์น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ประสบอุทกภัยเป็นการส่วนพระองค์ ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จไปยังวัดพังยอม ตำบลสวนหลวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์จำนวนเจ็ดรูป และทรงประกอบอาหารเมนูไก่ทอด เพื่อพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังบ้านบางนกกวัก หมู่ที่สาม ทรงพระราชทานหญ้าแห้งให้แก่โคของราษฎรที่ถูกน้ำท่วมบ้านเรือน และเสด็จไปยังบ้านของนายสมบูรณ์ภาษากล ที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวจากเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้
เอาแล้วน้องหมาอยู่ไงเนี่ย เสียงเห่าบางวอ แล้วเขามีที่อื่นที่ฉี่เปล่า มีอะไรกินบ้างหมาน้อยเนี่ย
ทรงพระราชทานถุงยังชีพและเงิน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต จากนั้นเสด็จไปยังปากซอยลุงพบ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบ้างบางนกกวัก พระราชทานถุงยังชีพแก่ราษฎรในพื้นที่ และทรงมีพระราชปฏิสันถานแก่ราษฎรที่เข้าเฝ้ารับเสด็จ
แล้วตอนนี้อาสาประจำอยู่ที่ไหนคะ ตรงต่อนะคะตรงต่อ แล้วตอนแล้วตอนนี้มีปัญหายังไงคะเดินทางไม่สะดวกหรือว่ายังไงคะ ต่อนะคะต่อ ค่ะ ใช้ แต่ปฏิบัติก็ใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันยังมีส่วนที่เกินใช่ไหมคะ เดี๋ยว บันทึกไว้แล้วเดี๋ยวบอก ท่านผู้ว่าหรือว่าหน่วยแพทย์ในพระองค์ ช่วยประสานให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดีค่ะ ฝากส่งต่อไปข้างหลังครับได้นะคะ เอาน้องเอาลูก ฝากส่งต่อไปข้างหลังด้วยนะคะ ทางการกัน อำเภออะไรเขาแจ้งมาได้นะคะ เพราะว่าทุกพระองค์ก็พยายามช่วยเหลือนะคะ อย่างมูลนิธิเพื่อพึ่งพาเนี่ยก็เป็นมูลนิธิ เรากับแม่เราตั้งมานานแล้ว แล้วก็ ร่วมกันช่วยเหลือพร้อมกับประชาชนที่เขาบริจาคทุกคนก็เป็นห่วงกันนะคะ ค่ะ นะ